หรือว่าจะแซงไปดูที่ปลูกต้นไม้อะ อย่าปลอมใช่ไหมเนี่ยปลอม
แก้วมีร้านร้านละอองเนี่ยเป็นร้านขายที่นาเดียที่มกเนี่ยร้าน
บอกเคยมาชิมแล้ว อ่า กินแล้วต้องหัวเราะด้วยใช่ไหม
แล้วนะคะก็ไปชอบได้ค่ะเมื่อก่อนอยู่เป็นเป็นเด็กสตรีมหาสงครามค่ะ
กินแล้วต้อง
โทษนะครับ
ตรงนี้จะเป็นข้าวแช่โบราณนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับเพาะช่าง
ขออนุญาตแซงครับ
ก็เป็นคนในพื้นที่เราเช่นกันนะคะใครที่เรียน
เอ้า พี่เอครับ สวัสดีครับ
นะคะ
เอ้า อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
เราอยู่เจริญกรุงร้อยสามเป็นย่านสร้างสรรค์เนาะ
แล้ว อันนี้จะมีข้าวแช่ข้าวตังแล้วก็ขนมโปลีแล้วก็อาปม
ชุมชนสวนหลวงสองนี่ให้ดูมีของรับประทานเยอะแยะเลย
นะคะอาปมเนี่ยเราจะทำ
อ๋อ นี่คือเดินในเจริญกรุงหนึ่งร้อยสาม
ใช่แล้วก็แทนที่จะไปอยู่แบบเป็นหาบเร่แผงลอยอ่ะเขาก็เข้ามาจัดระเบียบภายในชุมชนเขาเอง
เป็นขนมของคลองอาสาจามหรือแขกจามหรือ ที่มีเชื้อสายเขมร
อ่า
คนรู้ก็เดินเข้ามาจากริมถนนนิดเดียวก็
เป็นขนมที่ถูกทอดออกมานะคะทำจากข้าวหมากค่ะแล้วก็
เลยได้ซื้อเลย
โอ้โห ก็เรียกว่าเป็นการ
เขาก็จะเอา
ช่วยจัดระเบียบด้วย
ที่ ใช้พื้นที่อย่างสร้างสรรค์นะครับคุณผู้ชมฮะ และนี่คือบรรยากาศของเจริญกรุงหนึ่งร้อยสาม
ฝาหม้อดินเนี่ยไปเผา
แล้วก็ เรียกได้ว่า
นะคะเขาจะเรียกว่า
อาหาร
หาทานยากเช่นกันเวลาทาน
อันนี้ท่านท่านเลขาก็ได้หยิบ ยกมือดักกวักมือเรียกอาหารมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้แถวนี้แหละบางคอแหลมเนี่ย
อ่ะใครที่สนใจมาดูอาหารก็เรียนเชิญฮะ อยู่ที่บริเวณเจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะฮะ
ที่มันหาหากินที่อื่นไม่ได้
ก็คือหาทานยากแล้วค่ะ อันนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหลายที่มีอยู่ก็คือบาเยีย ก็ค่ะบาเยียแล้วก็
นายกไปด้วยนะผมมีโครง
ซามโมซา อันนี้อาจจะเคยเห็นในหลาย ๆ ที่ที่เป็นมุสลิม
ครับอันนี้
ค่ะ
พี่นาขออีกทีนึงได้ไหม
อาปม อาปมค่ะ
อาปมคืออะไร
อาปมเป็นขนมของทางแขกจาม หรือว่าทางแขกที่เป็นเชื้อสายเขมรเขาเรียกว่าคลองอาสาจามนะคะ เป็นขนมโบราณที่รักษาไว้เราจะเราจะใช้แป้งข้าวหมากค่ะ มาทำเป็นแป้งที่จะมา ทำให้สุกบนบนกระทะใบบัวเล็กๆเนี่ยนะคะ แต่ข้อเทคนิคของเขาเนี่ยอยู่ที่เขาจะต้องเอาฝาของหม้อดินเนี่ยนะคะ ไปเผาให้ร้อนเพื่อที่จะอบหน้าขนม เราจะไม่มีการพลิกหน้าขนมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือตัวขนมอาปมเวลารับประทานนะคะ ก็จะราดด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มของเขาเนี่ยมันคล้ายๆกับบัวลอยค่ะเขาจะมีเขาจะใส่ไข่ลงไปด้วยใช่ไหมคะ มีกะทิมีไข่ ค่ะ
โอเคอันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ
ชิมได้ไหมอาปมชิมได้ไหมอยากชิมมาตัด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 
ผมชิมได้ไหมเอา เปิดไปหน่อย
ตัดตัดตัดไม่ไม่ค่ะ อันนี้มีอยู่แล้ว
พี่สาบอกว่า <laughs> ผมผมอิ่มแล้ว
อันนี้ใบเยียค่ะใบเยีย
ฟังแล้วไม่ไหวแล้ว
โทษที
รับมือไม่ไหว
มามาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ
โดนยัดทุกร้านเลยนะครับ
กลับบ้านค่อยค่อยลดนะคะกลับบ้านค่อยลดไม่ห้ามลดนะคะ
กลับบ้านค่อยลด
อันนี้อันนี้บาเยียอันนี้ซาโมซาค่ะคุณพี่ค่ะซาโมซาจะมีไส้ไก่อยู่ข้างในค่ะ ส่วนบาเยียจะเป็นถั่วที่เอาไปทอดนะคะ แล้วเวลารับประทานก็จะทานกับน้ำจิ้ม อันนั้นเนี่ยจะคล้ายๆไข่ใช่ค่ะ มีไม้จิ้มไหมคะคุณพี่ อ่ามีช้อนให้เลย น้ำจิ้มไม่มีมีช้อนเลยดิรับประทานกัน
อันนี้เราก็อยู่กันที่เจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะครับคุณผู้ชมฮะ
อ๋อมา
ก็เรียกได้ว่าเป็นย่านสร้างสรรค์นะฮะที่
อ๋ออันนี้เราได้ไหมเนี่ย
เอาพื้นที่ในบริเวณชุมชนของตนเองนะมาทำเป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตลาดนัดคนเดินนะครับซึ่ง
อ่ามันมีน้ำมันมีน้ำมันมี
ก็ไม่ได้เบียดเบียนใครนะฮะก็เป็นการความร่วมมือของ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทางคนในชุมชนเองครับ
ทดลองครับทดลอง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวเครือข่ายทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาต่อต่อครับร่วมสาบานแล้วหน่อยฮะ
ครับผม
อันเนี้ยถ้าไม่มาที่นี่ก็จะไม่ได้รับประทานที่ไหนนะคะ
ทำไมของผมชิ้นใหญ่กว่า
อันนี้คนเยอะหน่อยนะครับ
ก็ดู
ครับ
ขนมร่วมสาบานนะฮะ
อื
เป็นยังไงบ้างคะหอมข้าวหมากแล้ว
ม เออมันมีข้าวหมาก
แล้วตัวน้ำราดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบัวลอยไหม
ครับผม
เวลาเราทานบัวลอยแล้วเราก็
มันกินง่ายมันเป็นไข่อย่างเงี้ย
แล้วมันก็จะนุ่มใช่ค่ะมาที่นี่นะคะห้ามรับประทานอาหาร
นี่ครับ
กว่าจะถึง
กันมาเลยเด็ดขาดนะคะ
กว่าจะถึงจุดชุมชนนั่นหรอ
นี่ครับ
ด้วย โอ้โห
คือ
เดี๋ยวระวังระวังระวัง
ขอโทษนะคะขอโทษขอโทษอ่ะหลบรถนิดนึง
เอาหลบหลบหลบหน่อยครับทุกคน
อันนี้
ค่ะรีบไปค่ะรถรีบไปค่ะขบวนยาวค่ะขบวนยาว
อันนี้นี่ ขายหมดแล้วเหรอครับ
รีบไปค่ะ
หมดแล้วหนึ่งเจ้า
โอ้โห หมดแล้วหนึ่งเจ้านะคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่า
ต้องชิมเลยนี่
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีฮะ
อันนี้อาปมค่ะอาปมค่ะอาปม
อาปม
อร่อยจริง
ของเราเนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดฮาลาลนะคะเพราะฉะนั้นสายกินต้อง
ร้อนๆ
บิกกี้บิกกี้
มานี่นะคะ
ร้อนร้อนครับนี่ครับนี่ครับอ่ะ
โทษครับพี่
มาแล้วผม
ต้องนำเรียนว่าสายกินต้องมานี่นะคะอร่อยมากค่ะแล้วก็หาทานยากเป็นของเป็นของแขกจามหรือว่าแขกที่มีเชื้อสายเขมรค่ะ
อาปม เป็นไข่ เหรออ่าไม่อ่าไม่เคยผมไม่เคยทาน
ชื่ออาปมเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นขนมเป็นขนมของแขกเขมรแขกจาม
อุ้ยอร่อยครับ ดีไหมเอาเอาหมดเลยไหม
ของอาสาจาม
อร่อยอร่อยอร่อย
ไปเรา
เหมาเลยเหมาอาปม
เดินต่อเลย
ทำไมไม่มีเข็มขัดมาล่ะ
เอาละฮะ
มี
พี่สาฮะได้ข่าวว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นี่มีกว่าแปดที่นะในกรุงเทพมหานคร
โอ้มีหลายที่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าย่านเนี่ยมีบางโพก็มีครับ
บางโพเขตบางซื่อ
ที่ลาดกระบังอ่าเขตบางซื่อมีลาดกระบังมีที่หัวตะเข้
วันนี้มีจอมทอง
หัวตะเข้ด้วย
อ่าจอมทองด้วย
โอ้โห
พี่นาแบบรู้เยอะกว่าผม
เยอะ นะ
คนเครือข่าย
แล้วก็ที่นี่ที่นี่ที่นี่
คนในย่านคนในย่านค่ะ
อ่า
ใช่แต่ละย่านเขาก็เอาของดีมาโชว์กัน
อันนี้อันนี้สำหรับสายเนื้อนะคะสายเนื้อ
ครับก็อยากให้ทุกทุกคนลอง
สายเนื้อต้องตรงนี้นะคะเป็นเนื้อนุ่มนะคะแล้วก็เป็นเนื้อโคขุนย่างนะคะ
ไปเอ่อกรุงเทพเนี่ยมีหลายที่เลยไม่ได้มีแค่กรุงเทพชั้นในนะ
สายเนื้อก็ต้องตรงนี้เลย
ครับ
มีหลายย่านหลายที่ที่ผมว่าน่าน่าสนใจอย่างที่นี่
ค่ะเจ้านี้เลยนะคะ ค่ะต่อมานี้นะคะก็จะเป็นสายสุขภาพค่ะอันนี้สายสุขภาพ
อาหารหลายหลายอย่างไม่เคยกินเลย นะครับ
นะคะก็จะเป็นพืชผักนะ
อยากให้ไปกันครับ
โอ้โหอ่ะเอาละฮะคุณผู้ชมฮะ
คะเป็น สลัดโลนะคะสายสุขภาพต้องมาตรงนี้ค่ะ
อย่าลืมฮะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจกรุงเทพมหานครนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนำพา
มีกว่าแปดจุด นะครับในวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ครับคุณผู้ชมฮะเรียนเชิญ
ท่านรองสนนท์นะคะมาทักทายร้านค้าแม่ค้าของเราในตลาดของเรานะคะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะใช้เวลาท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครกับครอบครัวนะสร้างรอยยิ้มนะฮะเมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนครับ
บริหารกทมหลายๆท่านนะคะเลขาผู้
ตรงนี้ดีขึ้นแล้วนะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเราก็จะเห็นได้ว่า
ว่าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของเมืองของ
นี่คือบริเวณเจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะครับคุณผู้ชมฮะ
บ้านโบราณของเราจะอยู่ทางด้านนี้นะคะที่แบบพูดถึงบ้านโบราณนี้จะเป็นกลุ่มบ้านโบราณตรงนี้ซึ่งตั้งแต่ยุครัชกาลที่หกยุครัชกาลที่เจ็ดยังมีความ อ่าเป็นไทยอยู่ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มบ้านไทยค่ะเราอยู่แบบพหุวัฒนธรรม
เข้าไปดูได้
ได้ค่ะตรงนี้ยินดีเข้าไปได้เลยค่ะตรงนี้เป็นบ้านเขียวนะคะ
หล่อปะครับ
ไปได้ครับ
แวะได้แวะได้ค่ะเรียนเชิญค่ะ วันนี้น้ำขึ้นก็เลยไม่เห็นหาดเสือเรียวนะคะถ้าน้ำพองลงไปที่ก้นคลอง
ตอนนี้น้ำขึ้นนะฮะ
เรือที่อยู่ใต้คลองน้ำนะคะ น้ำเยอะดีกว่าสวยงามกว่าแล้วก็ไม่มีกลิ่น
อันนี้ก็เป็นบ้านโบราณนะฮะที่
อันนี้จะเป็นกลุ่มบ้าน
ไกด์ของเราได้แนะนำมานะครับคุณผู้ชมฮะในบริเวณเจริญกรุงหนึ่งร้อยสาม
เดียวนะคะ
คุณผู้ชมฮะที่อยู่ทางบ้านก็แวะมาเยี่ยมชมได้
ราคาที่เรา
นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปไหนก็มาที่เจริญกรุงหนึ่งร้อยสามได้ฮะและมีกว่าอีก
นี่เป็น
เออเออ
แปดจุด
บ้านโบราณบอกว่ามีห้าหกหลังครับ
ไม่ น่าจะออกข้างนอกเลยค่ะ
ก็จะอยู่มาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของชุมชน
ค่ะค่ะค่ะกลับมาทางนี้ค่ะกลับมาทางนี้แต่น่าจะออกข้างนอกเลยค่ะค่ะ
กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่พี่ปิดไมค์ก่อนก็ได้จ้ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านในยุคของรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดถึงทำการปลูกสร้างนะคะก็คือกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของเครือญาติเครือญาติที่เป็นพี่น้องชาวไทยพุทธบ้านหลังนี้บ้านหลังเขียวเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดการของเอเชียทีคในอดีต
<laughs>
โอ้
ค่ะแล้วก็ล่องล่องไม้เนี่ยมาพร้อมกับการสร้างโครงสร้างของเอเชียทีคในยุคกลางๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสองยุคยุคนี้จากที่เดอะคราวเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์นะคะก็บอกว่ายุคนี้เป็นยุครัชกาลที่หกเพราะว่าการจะมีการตกแต่งแบบลายฉลุใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นเรายังเฟื่องฟูรุ่งเรืองแต่ในยุครัชกาลที่เจ็ดเป็นยุคที่เรียกว่าค่อนข้างจะข้าวยากหมากแพงนะคะก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นการทำช่องลมแบบใช้ไม้ไผ่
อ๋อจะเป็นไม้ซี่ๆอยู่
ใช่ค่ะไม่มีการฉลุแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นยุครัชกาลที่เจ็ดตอนนี้เรากำลังบูรณะบ้านทั้งในส่วนนี้นะคะเพื่อที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมบ้านทั้งหมดนี้ยังมีชีวิตก็หมายความว่ายังมีคนอยู่
มีคนอยู่
ค่ะ
อืม ตอนนี้ไม่มีคนอยู่
มีค่ะอันนี้คุณป้าคุณป้าภัยยังอยู่ที่บ้านหลังนี้อันนี้เป็นบ้านเรือนแขกที่เป็นไม้สักทั้งหลัง
บ้านยังมีชีวิตนะฮะก็คือบ้านที่ยังมีคนอยู่ นะเดี๋ยวเราไปรอ กันข้างนอกดีกว่าครับ
คุณป้าภัยเนี่ยเป็นสะใภ้คนสุดท้ายละ
ตอนนี้โบราณใช่ไหม
ตอนนี้ท่านท่านป่วย
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสุขุมวิท ไม่ใช่สุขุมวิทเจริญกรุงนี่ข้างหน้าสะดุ้งเลยสุขุมไม่ใช่ไม่เจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะฮะคุณผู้ชมฮะก็เป็นอยู่กันกับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรบริเวณเขต บางคอแหลมฮะเป็นยังไงบ้างฮะท่านรองฮะ
อ๋อดีมากเลยครับก็ชุมชนนี้เข้มแข็งมากแล้วก็มีหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับมีอาหารมีอะไรต่อเลย
ตอนนี้เราเรียกว่าคลองสวนหลวง
ซึ่งเป็นที่ ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลยผมว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แล้วก็
คลองสวนหลวงเนี่ยตอนนี้ก็ดูแลโดยสำนักระบายน้ำ
เพิ่มเศรษฐกิจ ฐานรากของชาวชุมชนนะ
โอ้โหอย่างนี้ก็เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการใช้
ผมว่าอันนี้ดีมากครับ ใช่ครับ
ส่วนบริเวณทางเดินที่เรา
พื้นที่ใช้สอย
อ่าให้เป็นประโยชน์
ส่วนกลางของ
ประมาณสามสี่เมตรเป็นพื้นที่ของคลองทั้งหมด
ชุมชนให้เกิดประโยชน์อย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
สถานที่ก็มีความ
เมื่อก่อนนี้เราสัญจรทางเรือทั้งหมดเลยนะคะ
สะอาดสะอาดสะอ้านนะ
เพราะก็ก็เป็นหน้าบ้านเขาเอง
มอง ใช่ครับ
แล้วก็ต้องดูแล
ร่วมกันดูแลอันนี้เป็นความสำคัญในความร่วมมือของภาคประชาชนนะนะโดยเฉพาะชุมชนเนี่ยต้องมีความเข้มแข็งนะครับมีความร่วมมือที่ดีผมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ครับและนี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมฮะ
เชิญครับ
นี่ฮะโอ้โห นี่เนี่ยอยู่ในซอยนะคุณผู้ชมอยู่ในซอยชุมชนนะ
ครับ
แต่ดูสภาพคือเป็น มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาหลากหลายมากนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็คุณผู้ชมฮะใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับบางคอแหลมฮะเรียนเชิญฮะอยู่ตรงข้ามเอเชียทีคนะครับเจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะครับคุณผู้ชมฮะเดินเข้ามาได้เลยฮะเดินมาเรื่อยๆนะจะเจอ เจอของน่ารับประทานเยอะแยะมากเลยฮะเรียกว่าพา คู่รักของตนเองนะมาดินเนอร์ได้นะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็หอยทอดฮะ
หอยทอดนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
ทำงานเหมือนกันนะเราคนทำงานเหมือนกันเนาะ
อ่าทำงานทำงานทำงาน สวัสดีสวัสดีอย่าลืมมานะครับ อย่าลืมมากันนะครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งร้อยสามนะฮะ เจริญกรุงหนึ่งร้อยสาม
จ้า
โอ้โห
โค้งปลากรอบก็มีนะจ๊ะ
นี่น่ารักไหมล่ะครับคุณผู้ชมฮะ
วันนี้เราเป็นก่อนสวยงามแบบนี้แต่ว่าประวัติความยาวนานที่เป็นมัสยิด ย่านนี้เราเรียกว่าสุเหร่าเก่าไออาดีอานาติเนี่ยเป็นรากศัพท์ภาษาอาหรับที่แปลว่าเก่าเช่นกันนะคะตั้งแต่ปีสองสามห้าสองที่เราดูแลกันมาที่นี่นะคะขอเชิญไปข้างในได้เลยค่ะ
แอดหนึ่งครับครับได้ครับ อ่ะ
พี่มา
ที่มัสยิดนี้จะมีการบรรยายศาสนธรรม
เอาละคุณผู้ชมฮะก็เดินกันต่อฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณหน้ามัสยิด อันอาติกนะฮะคุณผู้ชมฮะ ของดียังมีอีกเยอะเดินต่อนะจ๊ะ เห็นไหมป้ายก็เขียนบอกครับคุณผู้ชมฮะ ใครที่มีเวลาฮะก็เข้าไปดูที่เพจกรุงเทพมหานครนะเสาร์อาทิตย์นี้นะมีกิจกรรมมากมายหลากหลายมากๆนะฮะมากกว่าแปดจุดทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะทั้งดนตรีในสวน ทั้งกิจกรรมที่ ดึงความสามารถของชุมชนออกมาเพื่อแสดงออกให้กับชาวกรุงเทพได้รู้นะฮะในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆทั้งการวัด วัฒนธรรมต่างๆก็มีอีกมากมายเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ อย่าลืมฮะเข้าไปที่เพจกรุงเทพมหานคร นะครับคุณผู้ชมฮะจะมีรายละเอียดของ กิจกรรม นะครับที่จัดในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชมฮะและยาวไปต่อไปเรื่อยๆฮะตลอดทั้งเดือนนะครับคุณผู้ชมฮะ
ข้างในไม่มีอะไรขายเลย
นะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายก็มาที่นี่ได้นะคะตรวจวัดความดันก่อนไหมคะท่านรอง
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้
แต่ที่นี้
สูงแน่ๆเลยถ้าวัดตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวเบาหวานไม่ได้การทำเบาหวานค่ะขนมเยอะ ตรงนี้จะเป็นบูธของทางเขตนะคะเป็นเรื่องของการออมทรัพย์นะคะทางนี้ก็จะเป็นเรื่องของออมสินเราก็จับเรื่องออมทรัพย์กับออมสินอยู่ด้วยกันเลยนะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอันนี้ของออมสินค่ะคือในเรื่องของการประหยัดเงินเงินทองและก็การจัดระเบียบในเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องมาตรงนี้
อันนี้กช
ทุกสัปดาห์จะมีอันนี้ตลอดแต่ไม่ใช่ค่ะอาทิตย์ที่จัดการตลาดนะคะทางเขตเนี่ยก็จะมาตั้งบูธออมทรัพย์แบบนี้ค่ะเป็นการรณรงค์เพราะว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าการจัดการในเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเราไม่รู้จักการจัดการค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เหลือเนาะเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินสดจะเป็น
พี่นา พี่นาช่วยประชาสัมพันธ์กชหน่อยกชคืออะไรต้องออมยังไงบ้าง
อ่า
เราฝากส่วนหนึ่งรัฐบาลช่วยสมทบส่วนหนึ่งครับ
อ่าเราฝากส่วนหนึ่งรัฐบาลช่วยสมทบส่วนหนึ่ง
เราเราต้องแต่เราต้องทำต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ
รัฐบาลก็จะสมทบเข้าไปเลย
เรื่อยๆครับ
เรทเท่าไหร่ยังไง
อ่า
แต่อันนี้รู้สึกจะแค่อายุ
ได้ไหม
อันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเริ่มต้นที่การฝากกี่บาทคะ
เดือนละห้าร้อยไหม
เดือนหนึ่งนะครับก็คือฝากแค่ห้าสิบบาทขึ้นไปก็ได้
ห้าสิบบาท
เดือนหนึ่งแค่ห้าสิบบาท
เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งฝากได้ห้าสิบบาทก็ได้
เราฝากห้าสิบบาทรัฐบาลให้ห้าสิบ
ไม่ใช่ครับก็คือมันจะเป็นตามตามยอดครับอ่าเนี่ยครับมันมันมีแบบ
รัฐบาลให้พันแปดว่าโอ้โหได้
ตามช่วงใช่ครับมันจะเป็นคือฝากเป็นตามช่วงอายุครับตั้งแต่สามารถสมัครตั้งแต่สิบห้าปีถึงห้าสิบเก้าปีครับ
เด็ก
นั่นแหละ
อุ้ยปี
เลย
เขาได้แค่อายุตรงนั้น
สุดท้ายพอดีเลยอ่ะไม่ทัน
เออ
แล้วก็
แล้วอ่ะ
อ่าก็คือขอแค่อย่างเดียวครับไม่อยู่ในระบบประกันสังคมยกเว้นมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆนะครับไอ้โครงการตัวนี้เหมาะสำหรับพ่อพ่อค้าแม่ขายอะไรพวกนี้ประชาชนทั่วไปที่เขาไม่มีในระบบประกันสังคม
โอเค อ๋อ
รายชื่อ
อ๋อ
แต่ถ้าถามว่ามาตราสามสามสามเก้าสมัครได้ไหมก็สมัครได้เหมือนกันแต่ทางรัฐบาลจะไม่ส่งให้
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นการเก็บเงิน
ก็คือมา
เข้าใจแล้ว
ออมได้แต่รัฐบาลไม่สมทบให้แต่ในกรณีที่เราไม่มีนะคะไม่มีหลักประกันใดๆก็สามารถที่จะมาทำออมทรัพย์ตรงนี้และรัฐบาลสมทบให้
ใช่ ก็คือพูดง่ายๆครับก็คือเหมือนว่าเป็นแบบว่ากินเหมือนแบบว่าอายุหกสิบปีครับจะได้เงินตรงนี้ออกมา
อ๋อ ก็ที่อายุหกสิบปีไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่ทัน
จะเป็นสุดท้าย
โอเคครับ
ประมาณนี้ครับ
เอาละฮะอย่างนี้ก็คือการวางแผนเรื่องของเงินก็คงมีประโยชน์มากนะฮะอย่าลืม วางแผนเรื่องของเงินกันให้ดีนะฮะ
บัตรสวัสดิการเพื่อสังคมค่ะสวัสดิการรัฐนะคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะก็ได้รับความคุ้มครองร้อยเท่าค่ะ
โอเค
ค่ะสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการรัฐนะคะใน
อันนี้มาทำบัตรหรือว่าเป็นยังไงครับมาประชาสัมพันธ์
รับทำบัตรค่ะใช่ค่ะคุ้มครองชีวิตค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพผู้จัดการ
โอเค ได้เลยครับ เอาเลยครับ
เอาละฮะก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะฮะกับธนาคารออมสิน นะครับวันนี้ก็มาได้ให้ข้อมูลกับประชาชนในบริเวณเจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะฮะคุณผู้ชมฮะนอกจากจะมีของกินของน่ารับประทานแล้วยังมีข้อมูลของการออมด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เรียนเชิญครับ เอ๊ะเสียงผมเข้าไปปะเนี่ย
โอเค
อ่า
อ๋อ
แค่นี้เฉย
อ๋ออินเสิร์ตภาพอย่างเงี้ย
อ่ะต่อยังนี่ยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหมเอ้า
วันนั้นหนูไม่ได้ไปมาโควิด